ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว การปลูกหญ้า ญี่ปุ่นด้วยงบ 500 บาท อันนี้เป็นสวนของเราเอง เราซื้อหญ้าญี่ปุ่นมาปลูกสวนข้างบ้านด้วยงบ 500 บาทจ้าทุกคน เป็นไงบ้าง งานหยาบพอได้ไหมอะสวยไหมนะคะ สวยไหมเปล่า
โอ้เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยแม่หน่อยเร็ว โอ้
กำลังเอาราก
เจอหญ้าเยอะพอ
กำลังเอาหญ้าลง
มา ลงมาเลย
มาแล้วหยิบหญ้าก็ไม่หมด
เอาหญ้าลง
ไอ้ลง
อื้อหือ
ตาก็ไม่ได้มอง
สอง สาม สี่ ห้า หก
ไปขนาดเว้ยมือนึงก็ต้องจับเชือกอีก
หยิบให้ต่ำเลยก้าวขึ้นเลย เห็น 7 8 9หงาย 10แถมมาทำเมตรเนี่ยแผ่นขาดเลย่
เย
10 เมตรเอง
แผ่นมันขาด
ไม่ใช่พี่เขาเอาเท่าไหร่
10 เมตร
แถม2 เม็ด
ลงกับลงก็
ไม่อยากให้แถมไม่ได้ยังไม่มา
<laughs>
ถูกก็น่าเผื่อแล้วเหรอ10 เมตรเนี่ย โอ้โหเขาปูกันทีเป็นพันๆ
อ๋อ มีพื้นที่บ้านนิดเดียว
หน้าร้องระเบิดแล้วเว้ย ระเบิดไปหมดเลย
หญ้าไทยมั่ง
แต่มันฟูแล้วนะครับ
เอาโซไลแบนๆน่ะแซะยันลากเลย หญ้าขาดไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เต็ม
ครับ
ยากระมือเขาเรียกยากระมือถอนรากของโคน
ต้องใส่ปุ๋ยด้วยเหรอครับ
ไม่ใส่ไม่เขียวแบบเขาเนี่ย
เอาปุ๋ยอย่างใส่นะครับ
ปุ๋ยที่ร้านเนี่ย18 8 8 8
18 8
ปุ๋ยที่บ้านมีเปล่า
มีแต่เป็นปุ๋ยใช้เข้าใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ
ได้
ได้นะครับ
ไม่ต้องให้มันกินดีกับหญ้าเราไม่ได้กินอะไรมันมันเขียวอย่างเดียว
ครับผมขอบคุณครับ
ทุกคน อันนี้เป็นแหล่ง ต้นไม้จริงๆ ใครที่จะมาซื้อนะคะ ต้นไม้ แนะนำที่กาดคำเที่ยงเลยนะคะ คือร้านต้นไม้มีให้เลือก เยอะมาก รอบนี้เราซื้อ หญ้าญี่ปุ่นไปปลูกนะคะ เป็นสวน ในบ้านของเรานะคะ แล้วก็รอบแล้วเราก็ซื้อต้นไทรไปด้วย แต่เราจะเป็นไทร อะไรนะ ไทรอะไรสักอย่าง ไทรชมพู แต่เราไม่ได้ซื้อ ดูสิต้นไม้สวยมาก ที่กาดคำเที่ยงเชียงใหม่นะคะทุกคน โอ้ยอยากได้ดอกสีชมพู แต่งบหมดแล้วค่ะทุกคน ทุกคนมันมีร้านกาแฟด้วยนะคะ อันนี้ร้านกาแฟนะคะ อันนี้จะพาทุกคนชมรอบๆนะคะว่า เยอะจริงๆ ต้นไม้แบบ เยอะมากทุกคน วันหยุดของเรานะคะ ซื้อต้นไม้ ไปจัดสวนที่บ้าน คือมันมีหลายซอยมากทุกคน ถ้าใครจะมาดูนะคะ มาซื้อมาหาดูนะคะ ก็ มีหลายซอยลองมาดูกันนะคะ มีทางต้นไม้ กระถางต้นไม้ ของตกแต่งต่างๆนะคะ ต้นไม้มีเกือบทุกชนิดเลยนะคะ กระถางต้นไม้นะคะ ดินปลูกนะคะ ก็มีครบวงจรเลยนะคะ ทุกคน หินอะไรพวกนี้นะคะ มีหมดเลยนะคะ อันนี้เรามาตอนเช้าบางร้านเขาก็ยังไม่เปิดนะคะ มีพวกแบบ ที่เลี้ยงปลาด้วยนะคะ ต้นไม้แบบเยอะมาก มีทั้งไม้ดอก ไม้สวน ไม้ผลไม้ ไม้ประดับ ไม้เลื้อย โอ้ย มีหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นลานจอดรถนะคะทุกคน อันนี้เราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะออก จากตรงนี้ไปแล้วนะคะ อ๋อ อันนี้ออกแบบ เขามีออกแบบสวนด้วยนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นของ ร้านนี้เป็นของตกแต่งนะคะ มีหญ้าเทียมด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นหิน เป็นร้านกระถางนะคะ มีเยอะอะ ทุกคนมาดู ทุกคนลองมาดูเองก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเราซื้อร้านนี้อ่ะ มันถูกมากเลยอ่ะ ซื้อหญ้า เราซื้อร้านนี้รอบแล้ว เราก็ซื้อร้านนี้ มันถูกอ่ะ ตารางเมตรละ20เอ้ย เมตรละ20เราไปถามร้านอื่นแล้ว เมตรละประมาณ21บาท เราก็เลยกลับมาร้านเดิมดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวเราออกไปแล้ว เราจะออกไปแล้ว ซอยมันเยอะมาก เราต้องดูรถด้วยนะคะทุกคน ทุกคนเราจะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ เอ้ย เดี๋ยวเราไปจัดสวนกันดีกว่า
ซื้อไปแล้วรอบแล้วครับ ถ้ามันพอแล้วก็มาซื้อร้านนี้
โห
1,000 เมตร
ปะโซ
เอาก็ส่งฟรีเอา
<laughs> มีตี้น้อยเดียวเจ้า
ถ้าส่งฟรี <laughs> ตาต้องหัว
อันไหนเราชุบ
ไปแฮมครับ
ความที่อยากแบบมีสวนข้างบ้านเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็เลยแบบซื้อหญ้าญี่ปุ่นมาปลูก แต่ดันซื้อมาน้อยไม่ได้วัดไป ก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มอีก ที่มันแหว่งแหว่งอะเราซื้อมาเพิ่ม คือตอนแรกอะเราอะก็ปลูกแบบห่างๆกันใช่ไหม เพราะว่าเราอะคิดว่ามันจะแบบลามไปหากันแล้วมันก็ไม่ลามสักที สุดท้ายเราก็เลยต้องไปซื้อมาเพิ่ม มันก็ได้แบบเนี้ย งานหยาบมากทุกคน เราปลูกถูกไหมอะ ความที่อยากแบบมีสวนหญ้าญี่ปุ่นข้างบ้าน ออกมาเป็นแบบนี้เฉย พอได้ปะ ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว การปลูกหญ้าญี่ปุ่นด้วยงบ 500 บาท อันนี้เป็นสวนของเราเอง เราซื้อหญ้าญี่ปุ่นมาปลูกสวนข้างบ้านด้วยงบ 500 บาทจ้าทุกคน เป็นไงบ้าง งานหยาบพอได้ไหมสวยไหมล่ะคะ สวยไหมเปล่า
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe เปิ้นๆเจ้าจะไปลืมกด subscribe ให้ช่องตุ๊ดตู่ด้วยนะเจ้า กดกันนักๆเลยนะเจ้า กดตรงนี้เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า กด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